นี่เป็นเคสซัมซุงอันเดียวที่ผมกล้า โยนแบบนี้ครับ เพราะไม่ว่าผมจะทำมัน ตกแบบนี้กี่ครั้ง มันก็ยังไม่เป็นอะไร ขอบมุมทุกอย่างยังอยู่แบบเนียบๆเคสวัสดุทางการทหาร Military Standard วัสดุ 2 ชั้นประกบกันด้านในเป็นแบบนิ่มเพื่อซับแรงกระแทก มีขอบ bumper นูนขึ้นมาแบบนี้ครบทั้ง 4 มุม texture ให้จับได้กระชับไม่ลื่นหลุดมือ ขอบหน้าจอยกสูงไม่โดนจอแน่นอน ขอบหลังตามมาตรฐานสูงเหนือเลนส์กล้อง เคสมีเว้าให้หยิบปากกา S Pen ออกมาได้ง่ายสำหรับรุ่นที่มีปากกา มีขากางออกมาวางตั้งได้ ทั้งแนวตั้งและแนว จะตกอีกแล้ว ขอโทษทีครับ มือมันไม่เรียบอ่ะ และ โอ้ <laughs> เอาช้าๆแล้วกันนี่ และแนวนอน ด้านหลังเป็นแม่เหล็กชาร์จแบบไร้สายได้ แล้วราคาเบาๆครับ100 กว่าบาท มีหลายสีให้เลือกซีรีส์ S ซีรีส์ A จัดได้เลยที่ตะกร้าที่ผมแปะไว้ไปครับ